สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง ผมขุนแผนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้ผมพามาดูรถ Toyota นะครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Prerunner คันนี้ได้เป็นตัว สองจุดสี่ High นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวออปชันนั่นเองนะ เป็นตัวแบบขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะ สภาพโดยรวมคันนี้สวยมากๆ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ซึ่งดีไซน์กระจังหน้านะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะ เป็นตัว เขาเรียกว่าหน้าหมูป่านั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของโฉมเก่า เขาจะเรียกว่าเป็นหน้าล็อกโคใช่ไหมอ่ะอย่างโฉมนี้นะครับ ได้เป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วนะ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้า แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ และก็เพิ่มเติมในส่วนของเรื่องออปชันนะ มี กล้องมองหลังมาด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งติด Carryboy มาแล้วนั่นเอง ไม่ใช่สิ Carryboy เขาเรียกว่าอะไร แม็กไลเนอร์นะครับ ติดแม็กไลเนอร์มาแล้วตัวนี้ออปชันตัวนี้ก็ ติดกับรถไปด้วยเลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดด้านท้ายมาด้วยเหมือนกันนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ค่อนข้างสวยเลยนะใครอยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับ พิกัดก็จะอยู่แถวรามอินทรากมที่เก้านั่นเอง ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะติดกับถนนใหญ่รามอินทรานะครับ เป็นโตโยต้านะ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ขยับไปหน่อยก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นไอแลนด์นั่นเอง ส่วนด้านหลังผมนี้นะ ก็จะเป็นแบบมอเตอร์เวย์นั่นเองนะครับ ใครเดินทางมาไม่ถูกเนี่ย โทรหาผมส่วนตัวได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตโทรติดต่อก่อน เพราะว่าในส่วนของบริเวณภายในเนี่ยครับ ก็ เป็นโกดังนะครับ เก็บสินค้า เก็บรถนั่นเอง ซึ่งมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะนะรปภ.เขาจะไม่ให้เข้าจริงๆบริเวณด้านหน้านะ ยังไงขออนุญาตติดต่อกันก่อนนิดนึงนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มีหลายสิบคันเลย ยี่สิบสามสิบ คันนะ มีทั้งหน้าล็อกโคแล้วก็หน้าใหม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ขออนุญาตหยิบคันนี้มาคันหนึ่งนะครับ รีวิวให้ดูก่อนนะครับ สภาพโดยรวมค่อนข้างสวยนะ ใครชอบที่เป็นตัว Prerunner นะ และตรงนี้นะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่านะ จากในส่วนของทางนิสสันกรุงไทยนะครับ ให้หน่วยงานราชการเช่าหมดสัญญาก็ส่งกลับคืนมา ซึ่ง ตามระยะตามรอบเนี่ยเขาก็จะต้อง service ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ ใครที่ รถเนี่ยอาจจะต้องเป๊ะนิดนึงนะครับ ก็ เช็คประวัติได้นั่นเองนะครับ ใครสนใจเข้ามาชมมาดูได้นะ ในส่วนของตัวรถนะครับ กระจังหน้าดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสวยนะ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร แบบเรียกว่าหน้าหมูป่า เพราะว่าอย่างแรกเลยเห็นไหมเขาจะมีเขี้ยวบริเวณด้านข้างนี่มานิดนึงนะเขาก็เลยเรียกโฉมนี้ว่าเป็นหมูป่านั่นเองไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Projector มาให้แล้วนะมีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้นะครับดีไซน์กระจังหน้าถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะดุดันทีเดียวนะดุดันพอสมควรเลยนะครับล้อแม็กขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะแล้วก็บันไดด้านข้างนะครับมีมาให้แล้วแบบนี้เดิมๆนะครับของทาง Prerunner นั่นเองนะสภาพโดยรวมสวยมากๆไฟท้ายสวยนะใครอยากจะมาชมรถมาดูรถก็ทักทายได้เลยนะโฉมนี้นะครับเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นั่นเองเดี๋ยวผมพา ขออนุญาตพาไปดูภายในนิดนึงอึ๊บ วันนี้ถือร่มมาหน่อยเพราะว่าแดดร้อนมาก <laughs> ขออนุญาตหุบร่มอึ๊บอ่า อ่ะขออนุญาตวางไว้ด้านหลังก่อน อึ๊บตรงนี้อ่ะสำหรับภายในนะครับเพิ่มเติมเลยได้เป็นในส่วนของ Push Start มาให้แล้วนะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ Multi Function เห็นไหมเอ่ย นะ มี Cruise Control มาให้แล้วนะครับมี Traction Control ให้ในส่วนของระบบ การช่วยขับนั่นเองนะครับในส่วนของล้อไม่ให้สะลื่นไถลนั่นเองนะครับแล้วก็เกียร์นะครับได้เป็นแบบออโต้แบบนี้นะครับแอร์แบบดิจิตอลนะอ่าถือว่าออปชันให้มาพอสมควรเลยแล้วก็หน้าจอนะครับก็เป็นแบบจอสัมผัสแล้วแบบนี้ส่วนเบาะนะครับได้มาเป็นแบบเบาะหนังแต่สไตล์นะครับยังคงความเอกลักษณ์ของทาง Revo อยู่และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเบาะเนี่ย เป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะอ่าธรรมดาซะที่ไหน นะตัวนี้นะครับใครอยากได้เรื่องออปชันนะครับแล้วก็สภาพถือว่าค่อนข้างโอเคเนี่ยเข้ามาชมมาดูได้นะและอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าที่เป็นออโต้แล้วเห็นไหมทั้งสี่บานเลยนะอ่าถือว่าให้ออปชันมาค่อนข้างครบนะสำหรับโฉมนี้นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับในส่วนของภายในอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามานั่งข้างในนิดนึงนะครับนั่งกว้างขวางนะครับสบายเพราะว่าด้วยความเป็นเครื่องยนต์แบบ สองจุดสี่ แล้วก็ นะได้มาเป็นแบบ สี่ ประตูนั่นเองนะใครอยากจะมาชมมาดูรถได้เลยนะครับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ ลิตรนะแล้วก็เวลาถอยหลังนะครับก็จะมีจอมีกล้องแบบนี้มาให้นะครับอันนี้เดิมๆโรงงานนะก็เป็นออปชันหนึ่งนะครับที่มีไว้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับในส่วนของตัวเมนูเนี่ยสามารถปรับตั้งค่าในส่วนของโทรออกรับสายนะเครื่องเสียงแอปพลิเคชันต่างๆของ ตัวรถที่มีมาให้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับให้ออปชันมาไม่ขี้เหร่เลยไม่ขี้เหร่เลยนะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนั่นเองนะมีมาให้แล้วก็ที่จุดบุหรี่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับการขับขี่นะครับ นุ่มนวลตามสไตล์ของ Toyota แต่ว่าอาจจะมีเสียงนิดนึงเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลนั่นเองนะครับ สภาพโดยรวมค่อนข้างสวยลองมา test มาขับได้นะบริเวณภายในของนิสสันกรุงไทย เพราะว่าในสต็อกเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ก่อนจะเข้ามาชมรถมาดูรถยังไงก็ขออนุญาตแจ้งกันก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้าจริงขออนุญาตทักทายกันก่อนเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เบอร์นี้เลยนะครับโทรมาหาผมส่วนตัวได้เลยเบอร์ผมคุณแผนนั่นเองนะครับ สภาพรถนะครับค่อนข้างโอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงรบกวนแล้วเห็นไหมเพราะว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัดนั่นเองแต่ผมขออนุญาตขับไปจอดตรงนู้นนะครับ ก็สภาพตัวรถนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่เกิดอุบัติเหตุมาถือว่าค่อนข้างโอเคนะ รถขับได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ตรงนี้ไม่มีนะ ถือว่าเครื่องยนต์ค่อนข้างจะโอเค smooth มากๆเลย ใครอาจจะมาทดลองขับนะครับ ภายในโกดังเนี่ยเข้ามาทดลองขับได้เลยอ่าเดี๋ยวผมจอดนิดนึง ก็รู้สึกรำคาญนะครับ สามารถคาดเข็มขัดได้นะ ก็เป็นความปลอดภัยนะครับ ก็คือเขามีความปลอดภัยมาให้ แล้วก็สำคัญเลย ตรงนี้ก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ตอนนี้นะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์อาจจะขยับเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าด้วยเขาเรียกว่าไงโครงสร้างนะครับ แล้วก็สภาพของรถเนี่ยค่อนข้างดีนะ หน้าไม่ชนท้ายไม่ชนนะครับ สภาพสวยเลย อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ได้ Cruise Control กับราคาตอนนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพกริบทีเดียวนะ ใครอยากจะมาชมรถมาดูรถก็ทักหาผมส่วนตัวได้เลยสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวผมกดคลายล็อกก่อนผมล็อกไว้อ่ะสำหรับผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ เปิดออกมาเนี่ยก็จะมีที่เท้าแขนเพิ่มมาให้แบบนี้นะครับ วางแก้วน้ำสองช่องนะ แล้วก็แอร์นะครับ ถ้ามีผู้โดยสารสามท่านสามารถนั่งได้นะ สบายๆไม่ไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็หรือถ้ามีแค่สองคนนะ ก็เอาที่เท้าแขนออกนะครับ แล้วก็วางแก้วน้ำเพิ่มก็ได้นะครับ มีช่องเก็บเอกสารหนึ่งช่องสองช่องมีแอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราจะขึ้นลงนะครับ ก็จะมีบันไดแบบนี้มาด้วย ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ มีเขาเรียกว่าไง แม็กไลเนอร์ติดมาให้แล้วนั่นเองนะครับ มีกล้องถอยหลัง มีเซ็นเซอร์ ออปชันนี้ติดมาให้นะ ใส่แม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่เฉี่ยวไม่ชน ไม่เกิดอุบัติเหตุหนักๆมา ไฟ แอล อี ดี แบบนี้สวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันว่าสำหรับห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง ห้องเครื่องนะครับก็เมื่อกี้ก่อนที่จะรีวิวก็มาเปิดดูแล้วนะครับแล้วก็ตรวจรถดูรถก่อนว่าเป็นยังไงบ้างสภาพนะครับถือว่าคันนี้ผ่านเลยทีเดียวนะเครื่องยนต์แห้งๆนะครับเป็นแบบเป็นแบบ สองจุดสี่ ลิตรนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับโครงสร้างนะครับแชสซีด้านหน้าเนี่ยสวยๆกิ๊บๆเลยนะ หกแสนนะครับสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะน็อตไม่ขยับนะครับสภาพรถสวยๆนะใครมองหาอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับซื้อเงินสดได้นะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้สำหรับพี่ลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ อตอนนี้รู้สึกว่ามีเรื่องดอกเบี้ยพิเศษสำหรับรถกระบะด้วยนั่นเองนะก็ดูที่อาชีพดูที่รายได้นั่นเองนะครับก็ ใครติดในส่วนของเรื่องอาชีพหรือรายได้นะครับโทรถามปรึกษากันก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะคุณแผนอาชีพผมแบบนี้รายได้ผมแบบนี้พอจะออกรถได้ไหมนะ นะครับก็ติดต่อทักทายกันได้ก่อนนะครับขออนุญาตพาวนดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างนะสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับรถไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆมานะมีฝุ่นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยววันรับนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้สวยๆเลยนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ High นั่นเองนะครับเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะ ได้ออปชั่นมันแน่นๆกับราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นแม่ใครสนใจนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถทักได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ด้านล่างนี้ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ